นักกีฬานักกีฬากลัวความมืดนะคะทุกคน อืม มาเร็วพี่น้องมาเร็ว
ผมป้าลูกแกครับเตะ
เออ
เตะแล้ว
เอาแมวไทยเตะ
อ้าว
<coughs> ไอแม่เล่นน้ำเอา เล่นกับแม่ละบ่นี่ เล่นกับแม่ละบ่เนี่ย แม่เพิ่นกับบ่เตะน้ำ เอา เอา เอาออกได้บ่ โอ้หูจักเอาออกอยู่ได้นั่นเออเอาเขี่ยวมาเออใส่มืออีก <laughs> ฉลาดแท้
ข้าวข้าวเงี้ยหวานเงี้ยหวาน
ฉลาดแฮง โอ้ฉลาดแฮง
มา
เออขาหลังกับบัก
ข้าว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 โอ้มาเตะบอล
ขาหลังขาหลังเตะอัน
มาเตะผู้ต่อสู้จะเห็น
เออขาหลังเตะผู้ต่อสู้อีกค่ะแม่แม่เอ้ย
เขาก็ได้อย่างนี้เขาสกัดบอลไป
ขาหลังก็ดี โอ้ยขาหลังเว้ยโอ้
ว่าได้มาเตะบอลนะครับมายำกี่ตัว
ไปแล้วบุญโอ้ย ไปแล้วไปแล้วแม่แม่
จะได้มายำกี่ตัว เตะบอลมาเลยมายำกี่ตัว
โอ้ยขาหลังก็มีนะเออเอา
เอ๊ะ
เอา เอาเป็นไง แม่โอ้ยออกสนามแล้ว
โอ้เข้าประตูแล้ว นักกีฬาเห็นหมวกบนตัวแต่นี่หมวก
อืม บ่ถนัด อืม
นี่
ถอดหมวกแล้ว
หมวกแล้ว
อืมบ่ถนัดว่าสัน ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับดูเดือดมากเลยครับ เออนักกีฬา ฟันน้ำนมนะครับผม นักกีฬาฟันน้ำนมโอ้โหโอ้โห
โอ้ทำลายที่ก็ทำได้
โอ้ โอ้โห เว้ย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 แม่แม่ โอ้โหขาหลัง ดูเดือดมากขาหลังครับดูเดือดมากครับผมเออ เออ ออกแท้ออกแท้ อุ้ยนั่นเตะอัด อุ้ยขาหลังเลย
โอ้ยเห็นบอลอยู่พุ่นแม่
อุ้ย
เตะยังพุ่น
อืม เออ
เห็นมาเก็บ
แรงแข่งค่ะ
เก็บมาเร็วเก็บมา เก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บเก็บมาเก็บมา เก็บ
แม่แม่เอ้ยมาดู
เก็บมา เก็บมา เก็บ เก็บบอลนะเก็บบอล
มาดูกันครับแม่แม่มาดูเด็กน้อยนะ นักกีฬาฟันน้ำนมกันนะคะแม่แม่ อ่า นักกีฬาฟันน้ำนมกับชายแก่ เออ
หลอกเด็กหลอกเด็กครับหลอกเด็ก
อืมหลอกเด็กแล้วใช่แกหลอกเด็กแล้ว
หลอกเด็ก
อืมจะอะไรกี่เออเออเป็นไงล่ะขาหลังขาหลังเด็กฟันน้ำนมนี่เออ เป็นไรเป็นไร <laughs> เวียนหัวแล้วผู้คำว่า
อือแม่ลูกแม่ลูก
ผู้คำ
เดี๋ยวไปเตะอือแม่ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่แม่เอ้ย เมื่อกี้ที่เป็นยังแม่เมื่อกี้
เห็นอือแม่แล้วว่าจะเตะบอล
โอ้ย
แม่ลูกฟุตบอล
โอ้ย นี่นะคะอืม ค่ำนี้เรามาดูภาพกีฬามันๆนะคะ ระหว่าง นักกีฬาฟันน้ำนมกับชายแก่นะคะทุกคนอืม
ไม่ใช่ขาหน้าเตะเลยครับเตะแต่ขาหลังนี่นะเอ้า
ใจ เออ เอ้ย เอ้ย <laughs> ดูเดือดมากคู่นี้ เออนักกีฬาฟันน้ำนมกับชายแก่ของเราดูเดือดมากเลยนะทุกคน มาดูกัน อืม แม่แม่เวียนหัวน้ำลาบะนี้ <laughs> โอ้ย แม่แม่เวียนหัวน้ำแล้วผู้ข้ามเอ้ย รับฟันดีแท้ๆนี่ ไปแล้วยันพี่หลอกบ่ดัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยันพี่หลอก เด็กหน่อยยันพี่
กีฬาจะได้ยัง
เด็กหน่อย เด็กหน่อยยันก็มืด เอา เอ้ย กีฬา กีฬามันๆนะในรอบค่ำนะแม่แม่ เออ
งานหรือสุดยอด
ไปอีก ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ นักกีฬา <laughs> ไปแล้วพุ่นใจล่ะมาแลนมาหาแม่ <laughs> โอ้ยอย่างความมืดก็เป็นเนาะผู้ข้ามเอ้ย นักกีฬา กลัวความมืดนะทุกคน
ใส่เต็มยศบ่ใส่เต็มยศบ่ได้นะครับเล็บเน่า
อืม <laughs> อืมขาหลังก็ดีก็ดี <laughs> เจ้าระวังเด้อ เออเจ้าระวังเด้อขาหลังนี่ อือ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 สุดยอดมากเลยนะทุกคน
แตกเนาะ
สุดยอดมากแม่กับพ่อแม่มาเดียว
เดี๋ยวไม่ใหญ่ติดอีกวัน
<laughs>
เจ๊อีแตกมันแหละ เดี๋ยวก่อน
นักกีฬาข่อย
ขอเวลานอก
ทุกคน มาต่อมาต่อกันนะคะ
สามสิบครับสามสิบครับผม
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรียนมา
วันนี้เรามาชมนักกีฬา
เรียนมา
ฟันน้ำนมนะคะ กับชายแก่ของเรานะคะทุกคนค่ะไปแล้วนึง
ขอบคุณแม่เปิ้ลก่อนขอบคุณค่าก่อน
เอาขอบคุณค่ะก่อน
ว่า
ขอบพระคุณค่ะ
คร
อืมั
บ
อืม มา ต่อกันนะคะ เมื่อยละบอนัน อุ้ย
กีฬามาพี่
อุ้ย
เป็นนม
เอา
ปั้นนมครับ
เอาแนวมาใส่หัวกับเครื่องแล้วเนาะนั่น โอ้เอาเติมพลังบ่
พลังครับ
เติมพลัง
เอามงมงมง
เออ เติมพลังเหรอ ฮะ หนูเติมพลังบ่ลูก เออยังยังแบตยังไม่หมดนะคะทุกคน แบตยังไม่หมด ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับโอ้โห โอ้โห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 
กีฬาที่ขาดกีฬาที่ขาด
เอ้ยดูเดือดมากทุกคนดูเดือดมากเลยนะ
บอกเด็กครับบอกเด็ก บอกเด็กห้ามเด็กเตะขาด้วย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มาแล้ว เป็นไงล่ะ
ถ้าเรียนที่เนี้ย พูดพูดพูดเลี้ยงบอลครับขาเลี้ยง
อยู่ในมุมมืดแล้วทุกคนอยู่ในมุมมืดแล้ว
ยังไง
แม่แม่จ๋าอยู่ในมุมมืดแล้วครับ
เนี่ยเนี่ย
หนูอย่าเหยียบเด้อลูก อุ้ยนักกีฬาข่อยขึ้นไปมุดจังสัน
เร็วมาเร็ว
<laughs> มาแล้วค่ะแม่แม่
ทีมชาติไทยนะครับนี่
เออดูเดือดมาก <coughs> ขาหลังครับขาหลัง อืมใครที่ว่าแน่มาเจอภูคำได้เลย โอ้โหโอ้โหไปแล้วครับทุกคนโอ้โห
ส่งไปประกวดครับผมนี่
โอ้โห
นักกีฬา
มาแล้วครับมาแล้วครับ อือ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 
แย่งบอลแย่งบอลมาได้เลยครับ
อือ อือ ดูเดือดจริงๆ อุ้ยขอกอันนี้สะเทือนเลยค่ะแม่แม่ ขอกสะเทือนเลยจ้าแม่แม่จ้า มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ย คักขนาดค่ะแม่แม่ อืมอืม
เด็ก บอกเด็กก็สำเร็จ
อืมอืม อืม เสียงดังฟังชัดมากเลย โอ้โหไปหาแม่แล้ว <laughs> แม่ว่าไง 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 ไปไหนแล้ว ยังไม่จบนะคะ กีฬายังไม่จบครับ แม่แม่ กีฬายังไม่จบนะครับ
แรกยังไม่หมดเลยครับผม
อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สี่สิบห้านาที
เอ๊ะ เอาครึ่งแรกยังไม่หมด โอ้โห เนี่ยพยความพยายามจะดึงอะไรนั่น <laughs> นักกีฬาของเรา ว่าไง เออ เออ เอาแล้ว นักกีฬาของเรามาแล้ว ว่าไงจับว่าไงครับโอ้โหทุกคนดูกันนะครับ ดูกันครับดูกันครับเออเออเออ ดูกันครับดูกันครับ นะครับแม่แม่อุ้ยอุ้ย ดูเดือดมากเลย ดูเดือดมากเลยครับ ดูเดือดมากเลยครับ โอเคในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้เรากันเยอะด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย